ครับสวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่องบ่าวอั๋นวิถีไทบ้านเก่าเหมือนเดิมครับ วันนี้ พาพี่น้องมาดักปลาครับ แถวบ้านบ่าวอั๋นเอิ้นอีหลงครับเนี่ยครับ วิธีการใส่ก็ ทำคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งแล้วเนาะ นี่ครับขั้นตอนการใส่แต่มื้อนี้ บ่าวอั๋นสิมาใส่อยู่ ห้วยธรรมชาติครับ ออกมาซ่องล่างครับ ออกมาซ่องอัน บ่าวอั๋นสิมาใส่เพราะว่า มันเป็นฤดูน้ำลากแล้วเนาะ มาใส่ ปลาไว้กินก่อนจักสิม่านบ่ม่านครับ จะไปเบิ่ง บ่าวอั๋นใส่ครับ แค่ตอนการใส่แต่ว่าก็บ่าวอั๋นก็บอกไว้แล้วละคลิปที่ผ่านมา ก็ เดี๋ยวไปลุ้นไปติดตามกันครับ ว่ามันสิม่านบ่พอมือมือเช้าละ บ่าวอั๋นจะได้มายามเนาะ ติดตามเลยครับ เบื้องไม้ก่อนพี่น้อง มองไหนเป็นตะไซแต่ว่า บ่าวอั๋นก็บ่เคยมาใส่จักเทื่อหรอกมองเนี่ย เห็นเป็นจุ่มกุ้มอยู่หั่นคือภูห่อนะครับพี่น้อง ภูห่อจังหวัดเลยครับเนี่ยครับ แล้ว เวลาช่วงฝนตกหรือว่าหมอกลงนี่สิบ่เห็นจอมเพิ่นครับ จอมข้างบนมันสิสิเลี้ยวบ่เห็นครับ มันสิบังเบิดเนาะ <laughs> เวลาเขาเจ้ามาเที่ยวเขาเจ้าก็ ขึ้นไปเบิ่งอยู่พุ่นนะครับ ภูปะป้อครับอยู่ทางทิศนี้เนาะ ทิศตะวันออก เจ้าสิเลี้ยวมาเบิ่งภูห่อพี่นะเขาเจ้าเอิ้นว่า ฟูจิเมืองไทย แต่ว่า ประเด็นมันคือบ่าวอั๋นสิมาใส่ อีหลงดักปลามื้อนี้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปกันครับพี่น้อง ไปเบิ่งไม้ก่อน นะครับ บ่าวอั๋นก็มาสำรวจแล้วล่ะ ว่าสิใส่ มองบ่าวอั๋น เขี่ยพื้นที่ไว้นี่นะครับ นะครับ นี่นะครับ แบบบ้านเบิ่งทางป่ากันครับ ป่ามันสิออกจาก มึงเอาน้ำใหญ่ๆนี่เนาะ เดี๋ยวมันจะมานี่ เวลาตอนกลางคืนเนี่ยมันสิเข้ามานี่ เข้ามาเล่นในป่าหญ้านี่ครับ เดี๋ยวเราต้องดัก ดักไว้มั้งนี่เนาะ นี่ครับ บ้านเคลียร์พื้นที่กันครับพี่น้อง เคลียร์พื้นที่กัน ในเห็ดมือเดียวเนาะ <laughs> มือหนึ่งจับโทรศัพท์ให้พี่น้องเบิ้ง ถ่ายเบิ้ง ครับ เรียบร้อยเขาก็ เอาอีลงนี่ตั้งเลยครับ อืม น้ำบุลึกไปไหนเนาะพี่น้อง แต่ก็พอได้อยู่ แต่ว่าน้ำโบ บุลึกปานใด ถ้าจะให้ดีท่าน คือน้ำให้มันประมาณนี้ครับ มันสิมันสิเจ้าเลยครับเนี่ย แต่ว่านี่ก็เดี๋ยวบ้านนี่ลองใส่เบิ่งเนาะ นี่ครับ หญ้าปกกันครับ หญ้า ปกไว้ให้มัน พางไปจักหน่อยเนาะ ครับหญ้าข้างนี้ครับ นี่ครับ แล้วครับพี่น้อง นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับร่างแรก แหกมัน เดี๋ยว ตอนเดี๋ยวอีไม่ร่างที่สองกันครับ มาใส่ ปูนระวางไว้นะครับ พอแล้วครับ เราที่สองไปใส่ครับ ใส่ฟ้ากันไปนะครับพี่น้อง ไปเลยนะครับใส่ต่อกันไปครับ แต่ว่าห้วยนี้บ่าวอันบ่เคยมาใส่จักเทียพี่น้อง แต่ว่าคือทรงที่มีปลาอยู่หรอก ครับ ใส่พุ่นนะครับ ฝากไปครับ ใส่พุ่นแล้วก็ หรือว่าใส่ข้างต้นต้นไม้ก็ได้ เดี๋ยวบ้านเดี๋ยวเบิ่งก่อน นี่นะครับ พอไหม้แล้วครับ เดี๋ยวบ้านเบิ่งก่อนเนาะ คือหอยเขาเจ้ามาใส่นะครับพี่น้อง ใส่เบ็ดหรือมันใส่ อันใดครับนะ เดี๋ยวพื้นที่นะครับ ปลานี่เข้ามานี่น้องหรือว่าปลามันจะมาถ้าพุ่นก็ได้ ครับ ปลาจะมาถ้าพุ่นหรือว่า ของก็เดาใจปลาเนาะ จะมาถ้าพุ่น ออกเข้ามานี่ ออกไปนี่ครับ ไปเอาน้ำไงเพื่อ เราต้องเดาใจปลาครับ <laughs> ดักปลาต้องเดาใจปลาครับ อ่ะ นี่ครับ ประมาณนี้เนาะ แต่อยากให้ดีอันนั้นให้น้ำประมาณนี้นะพี่น้องเด้อ นี่น้ำมันตื้นพ้นได้เบิ่งละ อยากให้ดีอันให้น้ำให้มัน ให้หลังอีลงนี่เนาะ ให้มันเคลื่อนน้ำอยู่ประมาณสามนิ้วนะครับ ประมาณนี้ดีเลยครับเหมาะเลยครับ ตัวหญ้าขุมเนาะ หญ้านี่แหละครับนี่ครับ ปกถึงจะน้อย นี่นะ แล้วครับพี่น้อง เนี่ยดักอีลง แต่ว่าบ้านบริยางอ้อมไปเบิ่งของคุณเนาะ ว่า ในป่าทูบนั้น สิมีมองใส่บ่ หรือว่ามันจะเลิกบันได แต่มือมืออื่นก่อน ลองใส่มึงนี่มึงก่อน ยางอ้อมไปเบิ่งคุณ เสียงกับเสียงปลาคอตีก็พี่น้อง เสียงปลาคอตีอยู่ ต้องมีป่าเนาะพี่น้องเนาะไม่ธรรมชาติเนาะ นะครับ พาพี่น้องมาใส่ยีลงมั้งเนี่ย วิธีหายากหากินของบ้านครับ ตะเวนก็ ตกดินแล้วนะครับ สี่โมงห้าโมงแรงแล้วครับเนี่ย ตอนใส่มองบ้านไม่ได้ไทยพี่น้องมึงเนาะตอนไปใส่มอง ตอนปลา ขึ้นอยู่ห้วยครับ เพราะว่าฝนตก ยันฟ้ายันฝนก็เลยบ่ได้ทายครับพี่น้อง นี่ก็ผมก็เลยเอา อีลงมาใส่ ให้พี่ให้น้องเบิ่ง มื้อเช้าครับ มาลุ้นมาเชียร์ครับกับบ่าวอั๋นว่ามันสิม่านบ่ม่านครับ สำหรับมื้อนี้ก็ใส่เบิ่งซะก่อนเนาะ ใส่ลองเบิ่ง ไม่ลองไม่รู้ครับ ย่างไปนำทางครับ กลับคืนมาเนี่ย รถจอดอยู่พู้นจอด สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้อง มื้อนี้ ยามมื้อเช้านี้บ่าวอั๋นที่ มายามอีหลงครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ ใส่ไว้แล้ว พาพี่พาน้องใส่ไปแล้ว เดี๋ยวมายามมาลุ้นกันครับว่ามันสิถึกบ่ ไปเลยครับ นี่นะครับเพียงใส่เนาะ ไปเลยครับ ม่านบ่เนาะ มาเบิ่งมาลุ้นกันครับพี่น้อง ม่านบ่ วางเพียงใส่ไว้นี่ก่อน บรรยากาศยามมื้อเช้าครับหมอกเต็มไปเบิดเลยครับ ปลายฝนต้นหนาวแล้วเนาะ บรรยากาศยามมื้อเช้าแถวเมืองเลยนี่หนาวเลยพี่น้อง คือมีมิดเนาะมื้อเนี่ย หรือว่ามันใส่ไม้หรือได ใส่ไม้แล้วบ่หันได้ นั่นติ เบิ่งก่อน มีมิดเด้พี่น้อง อีทึกบ่ทึกเนาะ โอ้ทึกอยู่พี่น้อง ทึกครับทึกครับ ได้อยู่ครับ ได้อยู่พี่น้อง ได้ปลานิลอยู่ครับ นี่ครับ ขึ้นไปก่อน โอ้ย นี่ครับ มันมากครับพี่น้อง ได้ปลานิลสองตัวอยู่ครับ ใส่มือหวานเลยเนี่ยพี่น้องพาพี่พาน้องมาใส่มือหวานเนี่ย นี่ครับได้ปลานิลสองตัวอยู่ ไปเบิ้งนี่ไหมล่างนึงครับล่าง ใส่ฟ้ากันไปเนาะ หลังนึงนี่ก็มีมิดเนาะ หลังขั้นเป็นไหนเนาะไปเนี่ย ตุ่มคือเป็นซี่แข็งขั้นพี่น้องอีลงอ่ะ มีปลาบ่ ใส่วางข้างนั้นทึกปลานิลสองตัวอยู่ นี่เป็นได มินมิดให้น้อหลังเนี่ย โอ้ได้อยู่ครับพี่น้อง ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ ผ่านผ่านครับ โอเคครับ มื้อนี้มันๆครับ บ่าวอั๋นว่ามินมิดมันยังว่ามันสิบ่ทึก ทึกอยู่ครับ สุดยอดเลยครับ ถ้าเฮาโต ถ้าเฮาใส่ไว้ เป็นมื้อสองมื้อนี่ มันสิ ปลามันสิมาตัวครับ เพราะว่าอันนี้มาใส่ใหม่มันมันมันยังแคะอยู่ เพราะว่ามันยังตื้นอยู่นะครับ นี่ครับ ตัวปลาเนาะ มันมันครับพี่น้อง ได้ปลานิลครับ เดี๋ยวไปใส่เคียงใส่เนาะ วางไว้พุ่นนะ สุดยอดเลยครับ ได้ต้มพอดีเลยครับ อย่างฮอดหม่องแล้วครับ ได้ปลาสามตัว โอ้ย ถ้าบ่าวอั๋นใส่ไว้หลายๆมื้อกว่านี้ สิถืกหลายอยู่ครับ เพราะว่าใส่ไว้เมื่อวานยามมื้อแลงเนาะ ได้มายาม ได้ปลาสามตัวครับ เดี๋ยวบ่าวอั๋นสิปลดออกมาก่อน เริ่มหนาวแล้วครับ สดๆ ครับ เตรียมส่ง มันมานครับ แล้วงานย้อนอยู่ นี่นะครับผลงาน เนาะก็ ตัวละซ้ำฝ่ามืออยู่หรอกสามสี่นิ้วนะครับ เอาไปต้มครับ ต้มกินง่ายเนาะ ถือว่า มันอยู่เพราะว่าเมื่อวานนี้บ่าวอั๋นก็มาใส่ยำแรงเนาะยำเช้ามื้อนี้เลยพาพี่พาน้องมายาม นี่แหละครับ วิถีชีวิตการหายากหากินครับ ผมบ่ได้ซื้อเพิ่นเนาะ สุดยอดครับมันมัน สำหรับคลิปนี้ก็ บ่าวอั๋นก็ มายามไม่ลง หลังจากที่ใส่ไปแล้ว เมื่อวานนะ ก็พาพี่พาน้องมาใส่นะ ยามเช้าก็เลยตื่นแต่เช้ามายามครับ ได้ยินเสียงพระทางโป่งว่าพี่น้อง แล้วก็ ก็ม่านอยู่ก็พอแล้ว หงายย้อนอยู่ พอดีบ่าวอั๋นก็จะเอาไปต้มครับ ต้มกินง่ายฮ้อนๆสดน้ำโกกๆครับ ต้มข้างขี้เนาะ แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ นี่นะครับวิถีชีวิต บ้านๆนะครับแบบหากินหายากแถวๆบ้านเฮาเนาะ ผมบ่ได้ซื้อเพิ่นครับ สำหรับคลิปนี้ก็ บ่าวอั๋นก็ขอขอบคุณสำหรับการ ติดตามรับชมเนาะ สุดท้ายนี้บ่าวอั๋นก็ ขอให้พี่น้อง สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ บ่าวอั๋นก็มีอย่างไร ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ